ขึ้นมาบ้านแล้วนะคะทุกคนกบก็แวะไปซื้อ ทุเรียนแล้วก็อันนี้ หอยนางรมนะทุกคนร้านจีนนะคะ กบเอาถุงออก อันนี้ก็ร้านจีนร้านร้านเดียวกันนะคะร้านนี้ เดี๋ยวปิดน้ำให้หนูหน่อยเดี๋ยว thank you ทีละเอานั่นคว่ำก็ได้ แล้วหนูจะทำตำ ตำน้ำจิ้มหอยนางรม ทุกคนนี่ไงจะไม่ให้ซื้อได้ยังไงอุ้ยมันน่ารักมากเลยอ่ะมันมีหลายต้นแต่ว่ามันมันอันนี้ทุกคน ดูดีมันออกมันมีลูกแล้วนะ ห้าเหรียญ <laughs> คนเราเนาะเห็นไง เห็นแล้วก็แบบเออที่แรกมาถือกล้องให้หนูหน่อยได้ไหม
บอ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 
เห็นแล้วก็ เห็นแล้วก็อยากซื้อ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นยังไงก็ไม่รู้นี่ทุเรียนกบซื้อมา กบอยากกินข้าวเหนียวทุเรียนมาเดี๋ยวมาแกะกันก็ได้เดี๋ยวไปดูไปเอาอันนี้มีดคัตเตอร์มาที่เราแป๊บเดียว อ่า
ผมบอกเขาปอปอปอเขาไม่เข้าใจปอปอปอเขาก็ซื้อมา
อะไร เนาะเนาะ
เด้อเด้อ
เด้อเด้อเนาะเนาะเด้อเด้อ
แม่แม่แม่
กล่องนี้อยู่ที่ราคาสิบหกเหรียญนะคะทุกคนทุเรียนเนี่ย ทุเรียนแช่แข็ง
ยี่ห้ออะไร
มูฮูกันท็อปป่ะที
ไม่ไอ
อะไร
อะไรทุเรียนทุเรียน มองอะไรมองมองตอง
หมอนทอง
มองทอง
นี่
โอ้ยนี่แหละนี่แหละ
ได้ ได้สามชิ้นเฮ้ยไม่ใช่สี่ชิ้น อยากกินเนาะ แบบ อุ้ย
เปรียบเปรียบเทียบสดๆเลย
โอ้ยอยากกินเลย
ฮะเปรียบเทียบสดๆเลย
<laughs> ตอนแรก สดๆมันก็อร่อยกว่าราคาสดๆมันกล่องหนึ่งพันบาท
ที่มา
อันเนี้ย
ที่ถ้าซื้อมา
กล่องหนึ่งสี่ร้อยห้าสิบ
ซื้อมาเปรียบเทียบเหมือนกันไหมไส้เดียวกันไม่ได้บอก
ไซส์เดียวกันอันนี้ก็ประมาณถ้าเออแบบเนี้ยถ้าเป็นถ้าเป็นสดก็พันบาท อันเนี้ยถ้าเป็นสดก็พันบาทพันพันพันกว่าบาทแต่เพิ่นว่ามันเป็นแช่แข็งมันก็แค่สี่ร้อยห้าสิบก็สิบสิบหกเหรียญไม่ใช่สิไม่ใช่สี่ร้อยห้าสิบสิบหกเหรียญก็
ไม่ร้านที่เขาขายเขาขายสามห้าเหรียญ เท่ากันไหมได้เยอะเหมือนกันไหม
ก็เท่ากัน
อ๋อ
โอเคขยับไปหน่อยไป
ทำอะไรนะ
ไม่จะโชว์หอยเพื่อนๆไง
อืม
นี่ไงกบจะอุ้ยพูดแล้วก็อยากกินเลยอ่ะ ไม่หนูจะ เออกินก็ได้เรากินเรากินหอยเผ็ดๆแล้วเราก็มากินทุเรียนก็ได้นี่ไงหนูจะมาทำทุกคนอันนี้อยู่ที่สิบสิบเท่าไหร่นะสิบหกเหรียญเหมือนกันเนาะ โอ้ยสิบหกเหรียญเหมือนกันก็สิบห้าเก้าเก้าอันนี้ก็สิบห้าเก้าเก้าอุ้ยราคาเหมือนกันนะเลขสวยนะหนึ่งห้าเก้าเก้า
ใช่น้องนั่นแหละ
โอ้ยอย่าเนี่ยตัวเองชอบพาหนูออกไปข้างนอกอยู่เลยนี่ทุกคนได้กี่ตัวได้กี่ตัวนับแล้วสิบ
สิบ
สิบ
สองสิบสามเลขสวยเหมือนกันนะ
สิบ สิบสามตัวแต่ซื้อที่อัลเบอร์สันน่ะมันตัวละเหรียญทุกคนอันเนี้ยซื้อที่ที่เนี่ยกบอยากกินไงสามีบอกว่ามันเหลือแค่สองมันเหลือแค่สองอันแบบนี้ซื้อไหม ก็เลยซื้อนะคะทุกคนโอเคกบก็มาทักทายนะคะเอาหอยนางรมตัวใหญ่ๆมาให้ดู ไหนๆก็
เอาเรียกตะวันตะวันตะวัน
นี่มันเป็นตัวแบบนี้เดี๋ยวกบก็ต้องไป ไปแคะเขา นี่มันก็ถามว่ายากไหมก็ยากอยู่แต่แต่กบแบบกบคิดว่ากินในเนี้ยอร่อยกว่ากินเป็นขวด
โอ้หนึ่ง
โหมันไม่ได้ง่ายนะ กว่าจะได้กินอ่ะ <laughs> มันแกะยากมากทุกคนมันไม่ใช่ง่ายนะเนี่ยทุกครั้งที่กบซื้อหอยแบบนี้มามันใช้เวลาในการแกะยากมากมันไม่ใช่แกะง่ายๆทุกคน แต่ว่า เนื่องด้วยความอยากกินอ่ะ มันก็ต้องใช้เวลาน่ะมันหาลายไม่เจอกว่าจะได้สามตัวนั้นน่ะใช้เวลาตั้งนานเลย เนี่ยอย่างเงี้ยมันหาลายไม่เจอมันแงะยาก อย่าเวลาไปซื้อไปซื้อหอยก็อย่าไป อย่าไปอันนี้เขาเถอะทุกคนอย่าไปต่อเขาเถอะมันไงนะแล้วกว่าเราจะหารูมันได้อ่ะ เราต้องจิ้มเอาสุดพลังเลยนะทุกคน เนี่ย เนี่ยกว่าจะได้รูมันอ่ะทุกคนมันต้องระวังมือนะ ระวังดีๆด้วย
ทำพอมาแพงใช่ไหม
ใช่หนูว่า แล้วมันก็ไม่ได้หาง่ายด้วยนะหนูว่าคล้ายๆว่ามันต้องไป เคาะเอาตามที่มันเกิดตามธรรมชาติเห็นไหมนี่เห็นไหมไง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งกบล้างก่อน นี่เราต้องล้าง เศษ นี่ได้หนึ่งตัว แล้วเป็นตัวที่สี่เราก็จะแคะตรงนี้ออกแบบนี้ อยู่ตรงนั้นแหละ นี่ นี่เราก็จะแคะได้เราเสียดายไง นี่ตรงนี้นี่ นี่ก็ได้ ล้าง นี่ก็ได้อีกหนึ่งตัวแต่กว่าจะได้ ใช้เวลา ค่ะทุกคนเสร็จเรียบร้อยนะคะทุกคน คิดดูดิว่าใช้เวลานานมากดูคนทำน้ำจิ้ม ยังไม่เสร็จ นี่ค่ะทุกคนกบเอามันลงแล้ว ดูสิคะ คนเรานะ ถามว่าซื้อเอามาปลูกแล้วมันเป็นยังไง กบก็ไม่รู้นะ แต่กบรู้สึกว่ามันมีความสุข <laughs> สามีกบบอกว่าซื้อไปเถอะ อยากอยากซื้อก็ซื้อนางก็ไม่เคยขัด นี่ของกบก็เหมือนเดิมนะทุกคนดู ได้ยินอ่ะได้อาจจะได้ยินอื้อๆนะ เพราะว่าสามีออกออกกำลังกายนี่ทุกคน พอดีกบทำหอยเสร็จก็เลยแบบว่า มาลงมาลง มาลงต้นมะเขือเทศนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราก็จะไปกินหอยนางรมกันนะคะ ทุกคนจ้า นี่ กบก็ลงเรียบร้อยก็สวยงาม มาเบียดหน่อย อันนี้ก็คงไม่ได้กินแล้วแหละ ถือว่าปลูกไปสนุกสนาน ชมไปทุกคนปลูกแบบชมชม กินไม่ได้กินก็ <laughs> ช่างมันเถอะเนาะ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันตอนกินหอยนางรมนะคะ ทุกคน นี่แฮปปี้ <laughs> ซื้อมามีลูกเลย เป็นไง มีความสุขไหม มี <laughs> ถึงแม้แม้จะไม่ไม่มีความภูมิใจว่ามันเกิดเพราะเราไม่ใช่ไม่เป็นไร แต่ว่าอย่างน้อย ก็ซื้อมาพร้อมลูกก็โอเคนะทุกคนจ้ะ ก็ตำผ้าคีริ้วเพิ่ม มีขนมจีน โห น่ากินมากเลยทุกคน น้ำจิ้ม มะนาว อันนี้อะไรนะ พริกเผา หอมแดง ผมไม่มีผัก เขาเรียกว่าอะไร ผัก ผักอะไร ชะอม ไม่ใช่ชะอม กระถิน มาทุกคน เดี๋ยว ขอแบบ มาตรงนี้ดีกว่า ใกล้ๆคุณอำนาจ กบก็จะเขี่ย จริงๆน่ะ กบทำให้ไม่กี่ตัวหรอก ตัดตัดหน่อย นี่ แบบนี้นะ ถอยออกไป ก็จะใส่ ใส่กระเทียมสักหน่อยนึงนี่ ตรงนี้ หอมแดง โอ้ย พริก คำใหญ่สุด พลัง มะนาวก็ไม่ค่อยมีน้ำ ทุกคน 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 <laughs> อืม มันต้องเป็นแบบนี้ทุกคน เนี่ยมันต้องเป็นแบบนี้ เข้าใจไหมคะ ความรู้สึกว่ามันต้องเป็นแบบนี้ อยู่ข้างๆอ่ะดีแล้ว อ๋อตัวเองจะมาดูนี่เหรอ มา เราจะกบจะกินนะ อืม หืม หอยหวานมาก
เหรอ
อืม
เกี่ยวกับน้ำหรือเปล่า น้ำเยอะนะนี่
น้ำมันอยู่ในน้ำทะเลมั้งอืม
น้ำจิ้มนี่เกี่ยวกับน้ำจิ้มนะ
หวานมาก ทุกคนหอยหวานมาก อืม นี่แหละคุ้มค่ากับการ
สด
อืม อืม มันคุ้มค่ามากทุกคนมันคุ้มกับการที่กบแกะหอย อันนี้ก็จะเป็น ตำผ้าคีริ้วโอ้โห โอ้โห ทุกคนมันอร่อยที่รักหวานหอยหวานมาก มันหวานเพราะว่าอันเนียนด้วยหรือเปล่ากระเทียมอือสุดยอด ทุกคนมากินหอยด้วยกันโอ้ยก็ ดีใจมันหวานมันสุดมันสุดแล้วก็มัน มันหวานมัน อธิบายไม่ถูกรู้แต่ว่ามันมันมันอร่อยมากมันอร่อยมันเหมือนเรากินที่ไทยเลยแต่ผิดอย่างเดียวคือเราไม่มีกระถินแค่นั้น แต่รสชาติมันถูกถูกใจมากเลยอะโอเค ขอบคุณมากๆนะคะที่รับชมโอ้ยน้ำลายไหลกบจะกินต่อ กบไม่ไม่รอช้าเอาอีกสักคำหนึ่งก็ได้ ใส่กระเทียมลงไป อยู่ตรงนี้แหละตรงนี้ หอมแดง ต้องต้องกินแบบคำใหญ่ๆมันจะแบบรสชาติมันจะแบบ อืมนี่มันอาจจะอร่อยเพราะพริกด้วยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ น้ำลายน้ำมูกไหลเลยมันสุดมันจี๊ดสุดพลัง อุ้ยหนูเขี่ยยัง หนูเขี่ยหรือยัง โอเค อืม อืม อร่อยแล้วอ่ะ อืม อืม ตักกล้องน้ำลายแบบไหม โอ้ย
ให้ให้ให้กี่คะแนน
ฮะ
ให้กี่คะแนน
สิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็ม โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวคุณตากล้องจะน้ำลายไหลละ ทุกคนเดี๋ยว อันเนี้ยกินกับน้ำน้ำได้กินกับหอยเนี่ยหวาน โอเคค่ะกบไปแล้วนะคะ ทุกคนมันอร่อยมาก แต่ว่าเราเราเสียเวลาในการแกะหน่อยแต่กล้องก็หิวแล้ว โอเคกบไปแล้วขอบคุณที่รับชมค่ะ มามากินด้วยกัน
เพื่อนเองก็ได้เยอะ
ฮะ
เยอะ
ยั่ว
เยอะเพื่อนเองก็ได้
อือหือ ยั่วเลยที่รักยั่วเลย อร่อยสุดๆ อร่อยมากๆที่รัก
เป็นน้ำน้ำจิ้มมั้ง
โหที่รักมันสุดยอดจริงๆนะหนูไม่โกหกนะ เปิดทีวี